ก่อนสิได้รถมานี่ได้มาจังไดครับ
เป็นหยัง มีส่วนอีกสองคันแต่เอาอีกคันหนึ่งอะไปแลกมาไปแลกคันนี้มาแม่นคันนี้ขับได้มีเหล็กมีทะเบียนบ่มีกาบเลยอะแบบมาแต่โค้งอะแบบนี่กาบก็บ่มีหยังบ่มีเลย
คันที่ขับได้ แต่ขับได้
ขับบ่ได้พร้อม
ขับบ่ได้อีก
แม่นเอารถดีๆเนี่ยไปแลกรถห้างมาฟังเสียงวะ
ฟังเสียงนะ
จัดเลย ไอ้ที่เฮ็ดมาใหม่รอบสองแล้วมั้ง
สวัสดีครับผมอมปงเนืองมันอยู่ช่องบ้านบูนะครับเอ้ยหรือช่องตั้มบ้านบู ใน YouTube ครับพี่น้องนี่อันนี้มาเบิ้งอันนี้รถคือบ่เคยถ่ายลงเลยครับว่าคันนี้มาแต่ไสเป็นจังไหนคือได้เป็นบ้านบูนี่เจ้าของรถไอออย
โอ้ว่าแต่สิบ่นี่นะสวัสดีครับ <laughs> ออยเยี่ยมครับ
ก่อนสิได้รถมานี่ได้มาจังไดครับ
เป็นหยัง ได้มาไหนบอกไปลักเขามา ฮะ
เอาดี
เอาดีเอาดีอันนี้คือเป็นแต่เกณฑ์โมเมนต์สีนี่หรือว่าโมเมนต์แบบนี้เลยนะมันแบบกลางๆเลยห้างมีอยู่ส่วนนี้คันหนึ่งนำมีส่วนอีกสองคันแต่เอาอีกคันหนึ่งอะไปแลกมาไปแลกคันนี้มาแม่นคันนี้ขับได้มีเหล็กมีทะเบียนก็ไปแลกมา
คันที่ขับได้ แลก125มา
แม่นแลกมา
ได้ 125มา
มันเป็นเดิมที่มันเป็นบ่มีกาบเลยอะแบบมาแต่โค้งอะแบบนี่กาบก็บ่มีหยังบ่มีเลย
แต่ขับได้
ขับบ่ได้พร้อม
ขับบ่ได้อีก
แม่นเอารถดีๆเนี่ยไปแลกรถห้างมาอยากได้แห้งช่วงนั้นกำลังเป็นกระแสไงช่วงเป็นกระแส125อยากได้แห้งก็เลยไปแลกตัดสินใจแลกมาแต่เอามาเฮ็ดกว่าสิขี่ได้เด้หลายอาทิตย์แห้งกว่าสิไปขี่ได้ต้องเฮ็ดเครื่องใหม่ซื้อกาบใหม่ชุดบุงชุดเบรกล้อชุดหยังขึ้นใหม่หมดเลยเด้มาแค่โค้งอ่ะกับเครื่องแบบท่อนล่างอ่ะท่อนบนก็เน่าคาบูก็บ่มีที่แรกไม่คาบูเด้รถ แต่ก็มาเปลี่ยนเป็น
เดิมที่เป็นไอ้อันมันเป็นโจทย์ใส่สีเทาเลยเนาะตอนนั้น
แล้วก็เป็นคาบู คาบูพร้อมคลัตช์มือก็บ่มี นี่มาใส่คลัตช์มือ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินมาเฮ็ดเป็นสเต็ป เป็น57ชักเดิมเป็นสีว่าวแต่เป็นหัวฉีดเอ้ยแต่ยังเป็นคาบูอยู่
คาบู
แล้วก็บัดนี้ก็เครื่องไอ้ตั้มห้างเครื่องตัวนี้ล่ะเครื่องอีกคันหนึงอะคันใดวะคัน776 อะ
คันที่ว่าปิดอยู่สนาม
76คันนั้นล่ะมันเครื่องตัวนี้มันห้างก็เลยถอดออกจากคันนั้นมาใส่คันนี้แต่ก็
แม่น เพราะว่าเพิ่นเอาคันนั้นไปขึ้นกับสังเคนแข่ง
แม่น
CNC
ท่อกับท่อของไอ้ตั้มครับเพิ่นให้กับเครื่องมากก็เลยมารีโนเวทเครื่องใหม่ก็คือเฮ็ดลูกเปลี่ยนใหม่หมดอ่ะมันห่างหมดคอเวียงก็ขาดงอลูกก็แตกว่าวก็คดเปลี่ยนใหม่หมดเลยทั้งชุด
คือเฮ็ดใหม่ในเครื่องเฮ็ดใหม่เบิดครับ
แม่ นกะ
แล้วก็
ทั้งฟังขัดหรือฟังจานไฟฟังหยังก็เฮ็ดใหม่หมดไฟเฮ็ดหยังใหม่
ตอนนั้นเครื่องเป็นลูก70ตอนนี้72ไงเนาะ
แม่นตอนนั้นเป็นชัก70ชัก7ตอนนี้มาขึ้นเป็นมันรวมหมดเลยเป็น72ชัก7ได้ชักคือเก่าชัก 7 แม่นชัก7คือเก่าก็
ตอนนี้ ชัก7ที่เก่าครับพี่น้อง ก็คือนี่ก็เฮ็ดสีโค้งเฮ็ดสีเครื่องยังใหม่เบิดเลย
แม่นก็เลยมา แล้วก็เริ่มมาเฮ็ดแต่งภายนอกบ่นี่ที่แรกเครื่องก็ครบแล้วเนาะ
แม่น
70แล้วก็มาแต่งเริ่มซื้อโช้คใหม่ซื้อเฮ็ดอาร์
จานมุงจานเบรก ซื้อโชคซื้ออาร์ม
มเป็นอาร์ม powder coat เด้อสี powder coat ยิง powder coat โช้คหน้าก็ยิง powder coat
ครับ
หมด
แล้วก็เอาสร้างสติกเกอร์มาติด
ล้อนี่ก็เป็นอะไรนะ
เอ็ดตอง
เอส เอตองกันเนาะ
ใช่เอตอง
เอตองตัวนี้แหละ
ตะกี้เป็นไล่กัปตันอเมริกาด้วยนี่แม่เนาะ
ลืม แมนเป็นแรกกับ
กัปตัน อเมริกา
ใช่เนี่ยมันเป็นสติกเกอร์ ก็เลยมาเปลี่ยนแหวกแนวไอ้เฟิร์นลอกออกพอดีเลยลอกทิม ก็เลยได้เปลี่ยน
ติดหน้าลูกไส้ป่ะนี่
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นลูกบุกซูโม่แล้วก็เป็นชื่อเพจอีกเพจหนึงที่ว่าผม
แล้วสีเลสซิ่ง
เฮ็ดอยู่ 104เรซซิ่งแม่น
เพจที่ว่าเฮ็ดขึ้นเอง
แม่นแล้วก็โอ้ยเยิ่มฝั่งนี้บ่มีหยังหลายครับนี่ก็เป็น
แต่ในรถนี่ผมมีซื้อเมียมันบ่
อมโอโปงเหลือง ฮะไม่มี
ในรถนี่ผมมีซื้อเมีย
แต่เป็นสปอนเซอร์ผมนะแต่ผมไม่ติดไง กลัวว่าเขาจะคิดว่าผมมีเมียไงอ๋อก็เลยต้องไม่ต้องติดไง นี่แหละ
คันนี้กี่ปีละ
นี่เบาะก็เป็นอะ
คันนี้จักปีละ
2 ปีกว่า
คันนี้บ่ ประมาณ
ปี2 ปี
2 ปีแม่นบ่
3
ประมาณสิเข้ากับ3เพราะว่าเฮ็ดเครื่องมาก็ได้ปีนึงแล้วเด้เฉพาะเฮ็ดเครื่องตัวนี้เด้
เครื่องตัวใหม่
เพิ่งแจ้งเตือนเมื่อเช้านี่ปีนึงพอปีนึงก็ประมาณ2 ปีกว่าเกือบ3 ปี
แม่นเพราะว่าหาเจ็ดก็เฮ็ดโดนอยู่เนี่ยเฮ็ดเป็นปีพุ่นแล้วเนาะ
แม่นเฮ็ด
เฮ็ดใส่เป็นปีเนาะ
มันบ่แรง
แม่นก็เลยเฮ็ดใหม่
เลยอยู่บ่ได้
นี่ครับพี่น้อง
ผมมีแต่ 70ช่วงนั้น70กำลังฮิตเลย
แม่น
70 72 74
แล้วตัดมาซุมือนี่พี่น้อง8 5 9 10
แม่น 85 กันแล้วแม่น
โอ้โห
ซุมื้อนี่ตามบ่ทันเลยเดี๋ยวนี้มี85ขึ้นน่ะเนาะลูกน้อยคือนี่ล่ะลูกน้อยประมาณ70
มีเด็กสุดๆเลย ซุมือนี่
72นี่แหละ
แม่น
ได้พ่อได้ ขี่นำเขา
เด็กขยี้น้ำเขา
พ่อได้นี่รถคอนเทนต์
นี่ครับพี่น้อง ก็คือคันนี้บ่เคยถ่ายลงเลยแทบจะไม่ได้ถ่ายลงเฮียตั้มบ้านบูเลยเนี่ย
ใช่
บ่ได้ถ่ายลงเลยแหละอ่ะเอาพี่น้อง
เทื่อแรกพร้อมแล้วก็รถกังพร้อมบ่ได้บอกพร้อมว่าสิได้ <laughs> บ่ได้ล้างไว้เนาะโซ่ยังแล้วมันโซ่มันก็ติดเต็มอยู่นี่มันก็สิดูแบบอันนี้แน่ฟังเสียงบ่
นี่ เดี๋ยว
ฟังเสียงนะ
จัดเลยโอ้ จัดเลย อันนี้ไปเฮ็ดมาใหม่รอบ2แล้วมั้งนี่แต่เครื่องได้โดนแห้งลูก70บ่ได้ไปกว่าน่ะก็สิห่างนี่คือเพิ่งไปเฮ็ดมา เป็นไง
โคตรเท่
โคตรเท่เมืองจนรถสุดเนาะ
มันนี่แหละครับพี่น้อง รถบ้านบูกับซิมี่ประมาณสำนีบ่เร่งนะครับ
เบิ้ลจะเอาเสียงไว้ก่อน
แต่ เบิ้ลเอาเสียงเอาเท่ไปก่อนนะ
<laughs> เอาเสียงเอาท่อดังไว้ก่อน
ไม่เน้นแรงเน้นเสียง
ใช่
นี่ครับพี่น้อง
ไม่เน้นแรงแต่เน้นเสียง
ฝากติดตามทีมงานบ้านบูเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฮียตรงเฮียตั้มทีมงานคนในทีมงานบ้านบูหลายคนอาจจะหูอยู่ดอกว่าเป็นไผแน่เอาพี่น้องมื้อนี้กับพ่อไว้สำนีแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามด้วยครับ